สวัสดีค่ะ
ระวังเด้อเด็กน้อยไม่ได้ใส่เสื้อผ้า
โอ๊ย
พระเอกทายศาสตร์ขึ้นมาทั้งที่ เดี๋ยวสิเป็นเพื่ออาทิตย์มือน่ะ
น้ำผุดนาเรา แล้วคือตรงไหนน้ำผุด
เนี่ยคือมันผุดขึ้นมาเองเอา
เอ้ยเมื่อกี้บ่เห็นขึ้นมาหมดเลย
หัวน้ำผุดอยู่หมองเด็กน้อยเลย
ยังอ่อนไหม
ไอ้ขี้มันธรรมชาติกว่านี้
โอ้มันสิด้านขึ้นมาเลยแม่นบ่
แม่นั่นแหละมองนั่นแหละหัวน้ำผุด ฮัลโหล
น้ำมันยางใสเลย ที่ม้วนลง
ได้ค่ะทำเองหายไปแล้วเนาะ เท่าไหร่
ของโลกหรือไม่มวน
มีน้องหมา
ร่มรื่นดีเนาะ ต้นไม้หลาย แต่ว่าตอนนี้ฝนกำลังน้อย มันจะพุดขึ้นมาหมด
น้ำใสข้างนอก
แสดงว่าสงกรานต์ต้องคนเยอะแน่เลย
น่าจะใช่
ว่ากันเอาไปอยู่หม้องหันมันจะสิของข้างใต้น้ำมันจะสิสัมผัสได้นะ
มันสีดันดึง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 ถึงนะอยู่บ้านหนูไม่มีน้ำผุดมีแต่น้ำพุร้อนเลยนะ
ใช่ไหม
มันฮ้อนบ่ มันฮ้อนอยู่บ่น้ำพุ
เย็น
เชียงราย
เย็นน้ำเย็น สถานีต่อไปน้ำหนาว
สถานีต่อไปน้ำหนาว
น้ำหนาว
น้ำหนาว หนาวป่ะที่นี่
ไม่ใช่สีหนาว
หนาวป่ะ
ป่าเป็นผัก
ว่าที่ตาบ่แม่นเขาเฮ็ดเอาบ่นี่เครื่องเขามีอยู่นี่
อันนี้มีแต่ไหน
ฮะ
แต่ละครมันบ่ได้กว้าง
อ๋อมีเครื่องมันเอาเครื่องเป่าเอา
อันนี้สูบสูบสูบ
เป่าเอาขึ้นในสวนมันสาธารณะ
น้ำบุน้ำบัง
แบบไหนเนาะแบบไหน
น้ำบุทับลาวมีหัวมันใหญ่กว่านี้แต่ว่า
อันนี้นะเหมือน
อันนี้นาลาว
อันนี้มา
ก็ไปสถานีต่อไปให้ดู
น้ำหนาว เอามันอยู่ตรงเขามันอยู่ตรงเขาเด๋
ร่อง
ไปรัตนพรทัวร์
ตอนนี้คือน้ำตกแล้ว
รัตนพรทัวร์
ว่า
อุ้ย สาธุองค์ปู่
รัตนพรทัวร์
เอาลูกเด้อ
เอ้าผมดู
เอา
บ่แม่น
หูตาเจ็บ มึงโดคอนเทนต์กว่านี้
โดคอนสาร โดคอนสาร
ไม่เห็นเลยตาบอด
โดคอนสาร
เจ็บไหม
มันต้องว่าภาษาอันนี้เด้โดคอนสาร
ภาษามา
อันนี้ต้องภาษาอันเขมร
ภาษาค้อนสาร
เอ๊ะฉันมาทำบัญชา
ภาษาชัยภูมิบ่
มันต้องบอกภาษาทั้งนี้เด้
ปะเดินทางต่อ
มามา
ฝนหน่อยลงมาหน่อยนึงครับ การเดินทางต่อ
อุ้ยมีจักรยานมา
บรรยากาศดีครับข้างล่าง เราแบบ
ไปต่อสถานีต่อไปจ้า ที่สอง
เราจะปวดดากแต่
ถ้าสมมติ มันเป็นตอมพ่อเอกเหรอบ่
ฝ่ายบอกอยู่บนไอ
ข้างบนมันเป็นจุดชมวิวเหรอครับพ่อ
ไม่เป็นอุทยาน กลางเต็นท์
อ๋อ
มันก็จะเป็นป่า ไม่มันก็เป็นป่าเลยไม่มีอะไรเด่น
แค่กางเต็นท์เฉยๆอ๋อ
กลางในป่า
เป็นจุดกางเต็นท์ธรรมดา
มาหมอนี่ พอจะตาไทย
แล้วเหรอ
ใช่
แล้วเหรอ
ไม่สวยไม่สวยไม่ได้นะ
เอาอันนี้ก่อน แล้วก็มันบนหน่อย
มันบนหน่อย
ครับ
เอาอะไรตั้งนะ
เออไล่ตั้ง
กลับมาเขียวแล้วเหรอ กลับมาเขียวแล้วเหรอเตง
แล้วเดี๋ยวหมออีก
ไม่คือเตง
ไว้ใจได้บ่นี่พ่อที่ตานี่นะอีหลี
ไว้ใจพ่อจะตาได้บ่
โอ้ย
ถ้าไว้ใจพ่อจะตาได้บ่
ไว้ใจบ่ได้
เออนี่ละ
อ่ะ เตรียมไปครับ
ขั้นหัว ขั้นหัว
อ่ะ3 2 1
ไป
3 2 1ไป แลน
เดี๋ยวก่อนนะ3 2 1
อันเปิดหมวกขึ้นอีกจังหน่อยจ้ะ
คือมันบังเงา
เชิดหมวกขึ้นนิดนึงเออ
โอเคขอโทษนะ โอ้ยแต่ว่ามันเลื่อน
พอละ
เห็นปะ ขอดูหน่อย
ไปเดินทางต่อค่ะเจอกันหน้างานนะคะ สวัสดีจ้า
งามอยู่ได้